เนี่ยค่ะทุกคน ไม่แหละเปล่าไม่แม้ที่ เอ นี่ พันกี่รอบอันนี้ เนี่ยแกไปโรงพยาบาลหมอดังว่าอย่าพันให้แน่นในเทียนู้เดี๋ยวพันใจเอวแน่นตึกเทียไม่ให้เลือดลมมันไม่เดินวันนั้นที่แม่ได้เข้าโรงพยาบาลที่ว่าเลือดลมมันไม่เดินเลยแกพันหมูกี่เตียวเออนี่ได้ลูกไม่มาแล้วถึงเนี่ยคือลูกเก่า แต่ลูกเก่าแกมั้งนะ คลั่งมาก <laughs> ฮะไม่ว่าลูกลูกเติ้นเติ้นชื่อที่เติ้นชื่อที่ถึงเติ้นชื่อเติ้นเคลียร์ดีที่
ไม่ไม่เคย
นี่กี่ปีอะลูกนี้จำได้มะ จำได้มากี่ปี ฮะ เนี่ยปลาลูกเดิมแกกี่ปีได้อะแม่
ที่เรื่องเครื่องเปื้อน
เนี่ยใครเหมาไปทำเบอร์มั้งอะเอาตาให้ ฮะนี่พาไปทำเบอร์ได้วัดนี้นี่ครั้งอันเอาตาเปล่าเนียนเก็บตังค์ในจังหูแล้วตาเออนี่ค่ะเขาเหมาให้มา ฮะพาไปทำเบอร์ให้มาแม่ ให้ไหม ให้มา
สองสามปีเท่าไหร่
ให้มาแล้วก็พาไปทำเบอร์อะ
ค่อยมาทำไว้
<laughs> หนุ่ยพาทำเบอร์วัดนี้เออ ไม่คลั่งเปื่อเลยนี่ปลาลูกนี้ เตียวเอวไม่รู้กี่รอบ